สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มาบอกโปรโมชั่นพิเศษที่จะเกิดขึ้นบนเว็บไซต์ sephora.co.th ให้ฟังกันค่ะ แล้วก็จะมาแนะนำสกินแคร์ลายใหม่จาก Fresh ด้วยนะคะ ในช่วงวันที่ 26-29 พฤษภาคมนี้ถ้าเพื่อนๆไปช็อปของที่เว็บไซต์ Sephora นะคะ เขาจะมีของแถมเยอะแยะเลยให้เพื่อนๆได้ไปร่วมเลือกกันนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆใช้โค้ดที่สาลี่กำลังจะขึ้นให้ตอนนี้นะ ยังจะได้ของแถมเพิ่มด้วยนะคะ เมื่อช่วงเดือนก่อนเนี่ยสาลี่ก็ทำวิดีโอลักษณะนี้เหมือนกันนะ ที่ให้โค้ดไปแล้วก็เพื่อนๆเอาไปใช้แล้วก็จะได้ของแถมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ใครที่ใช้โค้ดของสาลี่ไปครั้งที่แล้ว ยังไงรบกวนคอมเมนต์มาบอกกันทีว่าของแถมช่วงที่ผ่านมาครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงถูกอกถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่านะคะสำหรับในส่วนของเทปวิดีโอนี้เนี่ยสาลี่จะแนะนำสกินแคร์ลายใหม่ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะคะ นั่นก็เป็นสกินแคร์จาก Fresh นะคะ ซึ่งส่งมาในกล่องสวยงามมากตอนที่สาลี่เห็นแล้วแบบ ฟุ้งฟิ้งมากเลยสีฟ้าโทนเนี้ยสาลี่ชอบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เปิดมาด้านในรู้สึกแบบโอ้ยวันนั้นเป็นวันที่แบบตื่นมาแล้วอารมณ์ดีมีความสุขมากๆเลยหลังจากที่ได้รับกล่องนี้แล้วนะคะ ก็ นี่เปิดมาด้านในเขาห่อมาอย่างสวยงามสาลี่แกะมาใช้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าสาลี่ได้มาตั้งแต่ตอน ต้นเดือนนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ ในกล่องจะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นชิ้นที่หลายๆคนจะได้ยินชื่อเสียงกันมาแล้ว เพราะว่าเขาโด่งดังมากว่า 15 ปีแล้วนะคะ นั่นก็คือ Fresh Rose Face Mask นะคะ ลักษณะแพคเกจจิ้งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ค่อนข้างจะสวยงามหน่อยเพราะว่าเป็นแพ็กเกจที่ทำมาเฉลิมฉลองครบรอบ 15 ปีของเจ้ามาสก์ตัวนี้ มาสก์ตัวนี้นี่อยู่มายาวนานถึง 15 ปีเลยนะ ตอนแรกสาลี่ก็รู้ว่ามันมีมานานมากแล้ว แต่ไม่คิดว่ามันจะแบบยาวนาน 15 ปีอะความพิเศษของเขามันต้องมีแหละ เพราะว่าอย่างสกินแคร์บางลายหรือบางชนิดเนี่ย เราเห็นเขาโปรโมทกันประมาณสัก 2-3 ปี หลังจากนั้นก็เกิดการ discontinue กันเกิดขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรมันเกิดขึ้น มันไม่ดีหรือว่ามันยังไงทำไมเขาถึง discontinue นะคะ แต่ว่าลายนี้อยู่มาถึง 15 ปี แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีนะ วันนี้สาลี่จะมาคุยกัน ในเรื่องของส่วนผสมของ Fresh เนี่ย เวลาที่เราพูดถึงสกินแคร์ของ Fresh เนี่ย เราจะนึกภาพเลยสาลี่จะนึกภาพ imagine เลยว่าเป็นลายสกินแคร์ที่มาจากธรรมชาติ เขาจะไม่ใช้เคมีแรงๆ มาเป็นส่วนผสมนะคะ เขาจะเน้นศาสตร์ที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็ส่วนผสมที่สกัดมาจากธรรมชาติค่อนข้างจะเยอะ จะไม่มีซิลิโคน จะไม่มีสารกันเสียเข้ามาปนในสกินแคร์ของเรา ซึ่งมันเป็นอะไรที่โดนใจสาลี่ เพราะสาลี่ชอบสกินแคร์อะไรแบบนี้อยู่แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้จัก Fresh เดี๋ยวขอเล่าเท้าความก่อนว่าปกติเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้จัก Fresh ในส่วนของลิปบาล์มนะคะ ก็คือ Sugar Fresh อันนี้โด่งดังมากสำหรับคนที่ชอบลิปบาล์มที่ เป็นธรรมชาติอะออกแนวธรรมชาติเลยอะค่ะแต่ว่าต้องรีบใช้นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาไม่มีสารกันเสียใช่ไหมคะมันก็จะหมดอายุค่อนข้างเร็วฉะนั้นจะต้องรีบใช้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะดังมากเลยก็คือ Fresh Sugar Lip Polish พูดง่ายๆก็คือ Lip Scrub ที่เราใช้สครับส่วนที่มันตายแล้วผิวหนังที่ตายแล้วออกจากริมฝีปากของเราอันนี้คือตัวดังของเขาแล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดดูวิดีโอของสลี่มันเนิ่นนานก็จะรู้ว่าสลี่ชื่นชอบน้ำหอมของ Fresh มากสลี่ไม่ค่อยชอบน้ำหอมสไตล์แบบ Chanel อะที่มันจะออกแบบแป้งๆแบบนั้นนะไม่ชอบแต่จะชอบอะไรที่ตรงกันข้ามกันอย่างเช่นแบรนด์เนี้ยอย่าง Fresh เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ใช้แล้วรู้สึกสดชื่นมากอย่างสลี่มี Rollerball อันนี้จะบอกว่ามีนานมากคือไม่ใช่ว่าไม่หยิบใช้เขานะสลี่จะใช้เขาบ่อยๆเลยตอนช่วงหน้าร้อนนะแล้วก็สลี่รู้สึกว่าไอ้ Rollerball เนี่ยมันหมดช้ามากเลยเวลาเราใช้เราก็ใช้นิดเดียวแต้มไปประมาณเนี้ย คือใช้นิดเดียวนะคะของสลี่เป็นกลิ่น Sugar Lychee หอมมากๆสดชื่นใช้ตอนหน้าร้อนอันนี้เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Sephora ต้องเดินเข้าไปที่ออนไลน์ไม่มีนะคะแล้วก็ในส่วนของลิปบาล์มแล้วก็ลิปสครับเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ ในเว็บไซต์แล้วก็ที่ร้าน Sephora นะคะทีนี้พูดถึง Product ที่เพื่อนๆคุ้นเคยไปแล้วมาถึงอันตัวนี้ก็น่าจะคุ้นเคยอีกนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นตัวโด่งดังของเขาอันนี้เนี่ยสาลี่ได้ลองใช้แล้วอย่างที่บอกว่าได้มาตั้งแต่ตอนต้นเดือนเนื้อผลิตภัณฑ์ด้านในเนี่ยเขาจะผสมกลีบกุหลาบจริงๆเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็เนื้อด้านในเนี่ยจะเป็นเนื้อคล้ายๆกับเจลลี่เจล คือบางเบานะแล้วก็ลายของ rose เนี่ยจะเป็นลายที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของความชุ่มชื้นสาลี่เคยใช้อีกลายหนึ่งเป็นลายของ Peony นะคะเขาจะเน้นในเรื่องของ จุดด่างดำที่เป็นรอยที่มาจากสิวนะคะสาลี่เคยใช้ตัวนั้นแล้วก็ชอบมากรู้สึกว่าได้ผลดีเหมือนกันนะคะตัวนี้เนี่ย เขาเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นเลยนะทั้งลายถามว่าตัวนี้ใช้ยังไงเวลาที่ใช้เนี่ยเราก็ล้างหน้าเสร็จเช็ดหน้าให้มันหมาดๆนะคะแล้วก็ลงตัวนี้ได้เลยเขาบอกว่าสามารถใช้เป็น daily mask ได้ด้วยคือใช้ทุกวันหลังล้างหน้ามาร์คไปสักประมาณ 10-15 นาทีบางทีสาลี่ก็ทิ้งไว้เกินนะเกินสักประมาณ 20-30 นาทีแล้วก็ค่อยไปล้างออกมันก็จะเกิดความชุ่มชื้นลงบนผิวหน้าของเราเขาบอกว่ามันใช้ได้ในทุกๆสภาพผิวนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวผสมหรือว่าผิวมันอย่างสาลี่เนี่ยเป็นผิว ผสมค่อนไปทางมันแล้วแต่บางวันด้วยถ้าช่วงอากาศหน้าร้อนนี่คือจะมันมากแล้วก็ถ้าช่วงหน้าหนาวก็คือจะผสมค่อนไปทางแห้งแล้วก็มีอาการขาดน้ำฉะนั้นมาร์คที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวสาลี่จะต้องมีติดบ้านเอาไว้ตลอดเพราะว่าบางทีสกินแคร์ที่ลงสำหรับผิวมันเนี่ยมัน ให้ความชุ่มชื้นได้ไม่เพียงพอเราจะต้องใช้มาสก์พวกนี้ค่อยๆเติมไปนะคะและอย่างเจ้ามาสก์ตัวนี้เราสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะสำหรับคนที่แบบหน้าแห้งมากเลยที่แบบ ลอกเป็นขุยอ่ะใช้อันนี้แล้วสาลี่คิดว่ามันคงจะไม่หายไปใน ครั้งเดียวนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใช้อย่างต่อเนื่องใช้ไปทุกๆวันคิดว่าอาการน่าจะดีขึ้นนะคะก็ชอบมากๆในเรื่องของความชุ่มชื้นเป็นมาร์คตัวหนึ่งเลยแหละที่สาลี่ได้ลองใช้แล้วก็กลายเป็นว่าขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆในส่วนของตัวที่ชอบนะคะถัดมาเป็น2ตัวที่ออกใหม่สำหรับรายของ Rose ตัวนี้นะคะตัวแรกเลยจะเป็น Rose Deep Hydration Face Serum นะคะก็สาลี่ได้ลองใช้แล้วอีกเช่นกันขวดน่ารักมากเลยเหมือนขวดนมนะคะอันเล็กๆแบบนี้เนื้อผลิตภัณฑ์ของ Fresh เนี่ยเขาจะค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์สักนิดนึงนะเพราะว่าสาลี่เคยใช้สกินแคร์หลายๆ line counter brand เนี่ยมันก็ ไม่เหมือนอันนี้ซะทีเดียวนะคะแล้วก็เนื้อเขาจะนุ่มๆลื่นๆจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับ primer เบาสบายซึมค่อนข้างเร็วนะคะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นอย่างชัดเจนเลยแหละเวลาที่ใช้นะคะพอลูบๆไปสักพักมันก็จะซึมเข้าผิวแล้วนะคะอันนี้เป็นเซรั่มอย่างที่บอกเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นนะถัดมาก็จะเป็นครีมนะคะเป็น Rose Deep Hydration Face Cream ก็จะเป็นกระปุกแบบนี้เปิดมาด้านในเนื้อครีมก็จะเป็นเนื้อครีมสีขาวขุ่นนะคะแล้วก็อีกเช่นกันก็คือเนื้อครีมเขาลักษณะคล้ายกันมากเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวมาสก์ตัวเซรั่มแล้วก็ตัวครีมนะคะเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ก็คือนุ่มๆลื่นๆนิดนึงนะคะทาไปสักพักก็จะซึมเข้าสู่ผิวของเราแบบนี้นะคะค่อนข้างจะเบาแล้วก็สิ่งหนึ่งเลยที่สาลี่ค่อนข้างจะชอบสำหรับรายนี้ก็คือความชุ่มชื้นมันไม่ได้มากับความมันหรือความเยิ้มหรือความเหนอะหนะนะคะค่อนข้างที่จะสบายผิวเวลาที่ใช้แล้วไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนียวเหนอะหนะหรือว่าเยิ้มระหว่างวันเพราะว่าในเรื่องของมอยเจอไรเซอร์ให้ความชุ่มชื้นบางยี่ห้อเขาจะเน้นใส่ตัวไขมันหรือตัว oil เข้าไปค่อนข้างเยอะนะคะแล้วเวลาที่เราใช้ไประหว่างวันเนี่ยมันทำให้หน้ามันขึ้นเร็วมากสาลี่รู้สึกว่าลายอะไรเนี้ยมันเบาใช้ไประหว่างวันแล้วก็ยังรู้สึกว่าผิวหน้าชุ่มชื้นแต่ว่าไม่มันเยิ้มระหว่างวันนั่นเองโอเคนั่นก็เป็นทั้งหมดที่ทาง Fresh ส่งมาให้สาลี่ได้ลองนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับแบรนด์ Fresh นะคะที่ให้สาลี่ได้มีโอกาสลองทีนี้มาถึงโปรโมชั่นที่จะเกิดขึ้นนะคะที่เว็บไซต์ของ Sephora นะในช่วงของวันที่ 26 ถึงวันที่ 29 อย่างที่สาลี่บอกเวลาที่เพื่อนๆไปช็อปจะได้ของแถมอยู่แล้วนะคะและถ้าเพื่อนๆช็อปครบ 699 บาทแล้วก็ใส่โค้ดที่สาลี่จะขึ้นให้ตอนนี้จะได้ของแถมเพิ่มขึ้นด้วยนะคะไม่จำเป็นจะต้องซื้อผลิตภัณฑ์จาก Fresh อย่างเดียวนะคะสามารถใช้โค้ดนี้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นเลยที่มีขายในเว็บไซต์ของ Sephora นะคะแล้วก็ในส่วนของ Line Fresh เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบสกินแคร์ไลน์ที่มีส่วนผสมของธรรมชาติเยอะๆนะคิดว่าน่าจะสนใจแบรนด์นี้นะคะของ Fresh เองใครที่ยังไม่เคยลองสลี่แนะนำให้สั่งเป็นเซตเล็กๆอะค่ะลองดูนะคะมันจะมีตัว sample เล็กๆ รวมกันอยู่ในเซตอะค่ะ ลองสั่งมาแบบนั้นก็ได้ เราจะได้ลองหลาย ๆ อย่างในแบรนด์นะคะ เราจะได้รู้ว่าเอออันไหนเราชอบ อันไหนที่เราไม่ชอบนะคะ แล้วก็ Fresh เนี่ยจัดเซตบ่อยมากเลย ช่วงนี้ก็จะมีเซตอยู่ 2-3 เซตที่สาลี่เห็นในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ช่วงปลายปีก็จะมีเซตออกมาเยอะแยะมากมาย ยังไงลองไปเช็คกันได้นะคะ ที่เคาน์เตอร์ของ Sephora เองที่ช็อป Sephora หรือว่าลองคลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดที่เว็บไซต์ก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ลองพิมพ์ไปที่ YouTube อะค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า fresh นะคะ fresh rose ก็จะมีวิดีโอที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลายนี้ขึ้นมา ขอบอกว่าถ้าดูแล้วจะต้องอยากลองแน่ๆ เพราะว่าวิดีโอที่เขาทำมาเนี่ย มัน present แบรนด์ของเขาได้อย่างสวยงามทีเดียวนะคะ โอเค มีแค่นี้นะคะ แล้วก็โค้ดที่สาลี่ให้ไว้เพื่อนๆสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคมถึงวันที่ 9 มิถุนายนนะ ใครที่เล็งๆอะไรไว้ก็ถือโอกาสนี้ช็อปซะเลยจะได้ของแถมเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับในเทปวิดีโอนี้ ใครสนใจอะไรเดี๋ยวสาลี่เขียนรายละเอียดไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างนะคะ จะมีลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์อันนั้น แล้วก็เข้าไปช็อปได้เลยที่เว็บไซต์ของ Sephora นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมในเทปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ Sephora อีกเช่นเคยที่เป็นสปอนเซอร์ใจดีให้สาลี่ทำวิดีโอแบบนี้นำโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาบอกเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้องขอบคุณแบรนด์ Fresh ด้วยนะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้สาลี่ได้ทดลองใช้ แล้วก็เอาข้อมูลมาบอกต่อเพื่อนๆกันนะคะ หวังว่าคงจะชอบสำหรับในเทปวิดีโอนี้สาลี่มีแค่นี้ Enjoy shopping กันนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย